สวัสดีครับ บุญเกิด ใจดี official วันนี้พามาชมการทำงานของไอ้เจ้าแมวอ้วนนะครับ แคทเตอร์พิลล่า 320 หรือว่า 320 นะครับ กับงานตักดินขึ้นรถดั้มนะครับผม มาแล้ว เริ่มได้ คันใหญ่ๆ ตักสวยๆ การทำงานแบบสวยงาม เริ่มงานกันแล้วนะครับ ดูซิว่าจะใส่กี่ตัก โอ้ เจอหิน ตักที่ 3 แม่นบ่ <laughs> ขนาดยืนอยู่นี่หลง อ้าว ช่วยกันนับนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วใส่กี่ตัก พามาชมการทำงานนะครับ อ้าว ปล่อยแล้ว สามสี่ตักนะครับผม ประมาณนี้ เอาไป เดินทางแล้ว ใส่เยอะไม่ได้นะครับ ที่ลงดินมันเหมือนจะบวมๆ นะครับ ก็เลยต้องใส่แค่พอวิ่งได้ครับผม จืด มาแล้ว โอเคครับ พามาชมการทำงานของไอ้เจ้าแมวอ้วนนะครับผม เดี๋ยวเราก็ยาวไปยาวไปครับ ที่สองเข้ามาครับ มาถึงแล้ว มารับดินจากไอ้เจ้าแมวอ้วนอีกแล้วครับผม ตักที่สอง ดินสวยๆ เป็นดินทรายนะครับ ด้านล่างมีหิน ตักที่ 3 แล้ว แดดร้อนมาก โอ้ เสียงขูดโดนหินนะครับผม แค่นี้ไม่สะทกสะท้านสำหรับเจ้าแมวอ้วนนะครับ แต่ฟัน <laughs> ฟันบอกกูไม่ไหวแล้ว กูแข้วเหี้ยนแล้ว โอเคครับ ตักที่ 4 ปล่อยได้ ไปแล้ว โดดเด่นสง่ามสวยงามนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงที่ดำดินนะครับ ปูถนนไปได้ไกลแล้วครับผม เพื่อที่จะกั้นน้ำนะครับ ตอนนี้ได้รถใหม่เข้ามาร่วมวิ่งงาน มาใหม่ๆ เอี่ยมๆ อีกสองคันนะครับ ช่วยกัน เพราะว่ารถเก่าเราซ่อมบ่อยเหลือเกิน เอาไปพี่น้อง อันนี้เฮาพาเบิ่งการทำงานครับผม มาดูการทำงานของหน่วยงานชลประทานนะครับ ไปแล้ว ถอยแล้ว ถอยแล้ว โอ้ย แฮงขนาดเลย อีซูซุฟอร์เวิร์ค FTR 240 พุ้นแล้วครับ มองถอยไปครับ บักอีซูซุ TX 150 ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ถมไปได้ไกลแล้วครับผม ใกล้สิจอดฝั่งทางพุ้นแล้ว แอบหลบรอให้คันนั้นออกมาก่อนครับ แอบก่อน แอบก่อน รถไถออกมา ลูบทาง รถไถต้องค่อยเซ็ตทางไว้ให้ตลอดครับ เพราะดินมันบวม ต้องค่อยเซ็ตค่อยลูบ ปรับเรียบไว้ การทำงานของรถนะครับ รถและคน คนและรถ อ้าว ผู้เฒ่าเฮาดำแล้ว ออกมาแล้ว เอาผู้หนุ่มถอยเข้าไป เดี๋ยวผู้หนุ่มจะถอยนะครับบัดนี้ ถอยเลย ถอยเลย เอาหลบไป ผู้เฒ่าออกไปก่อน ไปท่านผู้เฒ่าออกไป ท่านผู้เฒ่าแต่เรายังแรงดีอยู่นะครับ ผู้หนุ่มถอยเข้าไปแล้ว ตากล้องก็ย่างมือสั่นเล็กๆๆอยู่ เป็นหยังขาดบ่ มันบ่ถึงบ่มื้อเช้า <laughs> มือคือสั่นยามถือกล้อง เอ้ย โพดโพดเลยดิ อ้าว ถึงที่หมายปลายทาง ยกดั้ม โอ้ย รถใหม่เขาเจ้าเลยเฮ็ดงานเสียงเงียบดีเนาะ นิ่มนวล ยามถอยยามหยังก็ได้ นี่นะครับ บริเวณหนองน้ำที่เราทำการทำคูปั้นคันรัดน้ำไว้นะครับ รัดน้ำไว้ครับ กั้นคันเสร็จแล้วก็สิสูบน้ำครับ สูบน้ำข้ามมา เพื่อทำการขุดลอกนะครับ สิทันบ่ล่ะ ฝนจะสิฮอดแล้ว จุดนี้ก็มีคาโต้ SD 820 รอรับดินอยู่นะครับ เพื่อปั้นคันน้ำเข้าไป โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่แวะมารับชมนะครับ เรายังอยู่กับการทำงานนะครับ ไอ้รถใหม่ๆมาสองคันก็คือสิไวขึ้นอยู่ดอกครับ รถเก่าคันที่ผมขับก็ยังซ่อมบ่ทันแล้ว ช่างหาอะไหล่อยู่ว่าซั่น กำลังประกอบอะไหล่อยู่ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ช่างจะเอามาใส่ให้ พาพี่น้องมาเบิ่งการทำงานพร้อมกับชมวิวสวยๆครับ พู้นแมคโครตักอยู่พู้น ตักอยู่ไกลๆพู้น มาพบกับฮีโน่ กำลังถอยเข้ามานะครับ ถอยมา ถอยมาลูกพี่ ยาวมา ยาวมา ไปแล้ว ไปแล้ว คันนี้เป็นฮีโร่วิกเตอร์ น่าจะเป็น 210 คือกันครับ ผมก็จำรุ่นรถบ่ได้ ลืมหมดแน่แล้วล่ะ รุ่นรถแต่ละรถแต่ละรุ่นซุมื้อนี่ โอเคนะครับ ผมบุญเกิด ใจดีก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับผม ขอบคุณมากมายครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ